ค่ะวันนี้จะมาสอนทำเบียร์ชินจังกันไปทุกคนเลย นี่จะเป็นอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันอุปกรณ์สำคัญต้องมีอันนี้เนาะไม่มีก็ขาดไม่ได้ ไม่งั้นก็ไม่ต้องทำแล้วก็เป็นกรรไกร น้ำเย็น น้ำแข็งนะก็ มองไม่เห็นจานนะก็ไปทำมาขั้นตอนแรกก็นำอันนี้มาตัด สุ่มแก้ว มันจะมีแก้วอย่างนี้ เราเคยได้แก้วนี้กับแก้วนี้ อันนี้หายไปแล้ว ลูกชิโร่ชิโร่ คิสกินะคะ เราชินจังก็เราว่าคิสกิขี้เหนียว นะคะ ก็ตัดกัน นี่อันนี้ต้องรักษาทรงไว้ดีๆเนาะ คราวนี้ได้ลายนี้เนาะเฮ้ยตรงตามมากเลยอะ ครั้งที่แล้วได้อันนี้อันนี้อันนี้นี่
ให้เดินหาก่อนกลับหรือยัง
โอเค ไว้ได้แก้วลายนี้ นี่ใส่น้ำก่อนโอ้ยร่วง นี่ เราก็จำได้เนาะ ให้ใส่น้ำถึง100เนาะ100อยู่ไหน มันใสมากเลยอะ เสียงมันฟูเนาะ ถึงยัง
ตอนแรกอะน้องพีมันอยากได้ฟูจิ XA2
โอเคได้แล้ว
ไอ้กล้อง
แล้วก็
ใช้ถ่ายตัวเองนะ
เขาให้ใส่ผงสีเหลืองนี้ลงไปเนาะ อันนี้จะเป็นรูปเหมือนในหน้าที่เขาทำเนาะ
ฟูด้วยไง
อาจจะเป็นเสียงรบกวนหน่อย
ฟุ้งฟิ้งได้
แล้วก็เทลงไป เทลงไป เทลงไป แล้วก็รอนะคะ นี่รอรอรอ มันกำลังจะฟู ครั้งที่แล้วมันล้นออกมา สุดเคย เฮ้ยฟูแล้วฟูแล้ว ฟูแล้ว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  ฟูแล้วเย่ ฟูแล้วเสียงมันล้นอ่ะ ล้นหรือเปล่า คราวนี้ไม่ล้นอ่ะรอดรอด รอดเลยอ่ะต่อไปก็ใส่น้ำแข็ง ล้นชัวร์ โอ้ยล้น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  เริ่มจริงๆใส่เลยโอ้โห
ประมาณกี่องศา
ออกมาเลยจ้ะ
ไปเซี่ยงไฮ้
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว พอใช้ได้เนาะก็อย่างนี้
ไปเซี่ยงไฮ้อะ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย